สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมในฟาร์มกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะตาม
ค่ะ นั่นไงนวัต
นั่นไงคนคิด ค่ะเอ่อเมื่อกี้ที่พี่สมศักดิ์ค้างไว้ยังไม่ได้ตอบเลยว่า ระบบการจัดการด้วยสเปรย์พ่นหมอกเนี่ยใครเป็นคนคิดค้นสเปรย์พ่นหมอกคะโอเค
คิดเองคิดเอง
ค่ะ มันมันคืออะไรอ่ะช่วยบอกให้อ่าทุกคนทราบนิดนึงมันคืออะไรสเปรย์พ่นหมอก
เอ่อ คือคือตอนนั้นอ่ะตอนตอนที่เลี้ยงไก่อยู่ที่ใต้
ค่ะ อืม
มันจะมีจังหวะหนึ่งที่อากาศร้อน
ค่ะ
ก็พยายามหาอะไรก็ได้ที่มันมา คลายร้อนได้
ค่ะ
แต่สุดท้าย มันไม่สามารถตอบโจทย์ได้เพราะว่าอ่าถ้าเราเราไม่ได้ใช้จุลินทรีย์ตัวเนี้ยซึ่งซึ่งมันมันมีความชื้นแล้วมันทำให้เกิดแอมโมเนีย
อืมคือเอาง่ายๆว่าใช้จุลินทรีย์ไมโครเบสเพื่อทำให้อุณหภูมิมันดีขึ้นด้วย
อืม
แล้วก็มันไม่มีแก๊สเยอะอะใช่ไหมคะ
คือตัวตัวจุลินทรีย์ตัว อี เอ เอส ซี อ่ะตัวขวาเขียวอ่ะ
ค่ะ อ่ะ
มันกำจัดกลิ่นแอมโมเนียได้ดีมาก
ได้ดีมาก
มันมันมันไม่ได้มันไม่ได้ทำให้เกิดอ่าสิ่งที่เกิดแอมโมเนียแล้วมันทำให้หายอย่างเดียวแต่มันสามารถจัดการไม่ให้เกิดแอมโมเนีย
ค่ะ
หมายความว่าอ่าอัณฑะของ เอ็น เอช สาม อ่ะ
อืมถูกแยกออก
มันสลายใช่
ใช่
อันนี้มารู้ทีหลังนะ
ค่ะ
ตอนแรกเราไม่รู้แต่มารู้ทีหลังตอนที่มาอยู่กับบริษัทนี่แหละและทางทางคุณอาอะไรก็
ใช่ใช่
อ่ารายละเอียดต่างๆก็
อธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ให้ทราบ
ใช่ก็เลยเห็นว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองเพราะปกติ
อืม ค่ะ
อี เอ็ม หรืออะไรพวกเนี้ยจริงๆมันก็ ย่อยสลายนะย่อยสลายแต่ว่ามันจะเป็นแบบนี้เอาสมมุติว่าเราขี้ไก่มากอง แล้วเอา อี เอ็ม มา เอ
ค่ะ
อ่าแอมโมเนียยังมีเท่าเดิมนะเพียงแต่ว่าระยะเวลาของการการเกิดแอมโมเนียมันสั้นลงหมายความว่าถ้าสมมุติขี้ไก่ก้อนหนึ่งเรามาไม่ใส่อะไรเลยมันจะหมักอยู่เจ็ดวันแล้วมันจะเริ่มเย็นนั่นหมายความว่าแอมโมเนียหรือความร้อนอะไรเรากลับไปกลับมาแล้วมันจะหายหมด
อืม
แต่ถ้าเราใส่ อี เอ็ม สามวัน มันจะเร่งกระบวนการย่อยสลายมันก็จะหายแต่ว่าจำนวนแอมโมเนียยังเท่าเดิมที่ลอยและเหยขึ้นมา
หายเร็วขึ้น อืมแต่ว่ามันจะย่อยให้เร็วขึ้น
ใช่แต่ว่าไอตัว อี เอ วี ซี เนี่ย มันไม่ได้ทำให้เกิดแอมโมเนีย
ค่ะ
เพราะงั้นมันจะมันจะจัดการได้เร็วมาก
คือใส่ไปปุ๊บหายเลยกลิ่น
คือ ใช่ emergency นี่คือสเปรย์โทรถูก
ฉุกเฉิน
พอเรามาประยุกต์กับไอตัวสเปรย์พ่นหมอกเนี่ยสเปรย์พ่นหมอกมันคือน้ำส่วนหนึ่งแล้วก็แรงดันของน้ำทำให้เกิดละออง
ค่ะ ค่ะ
แล้วแรงลมที่ดึงอยู่ในในพัดลมอ่ะมันทำให้
อ่า
flow ได้ได้เร็ว
โฟล ว์ได้ได้ทั่วกระจายได้ทั่วโรงเรือนมาก
อ่าใช่ทีนี้นี้พอมัน flow แบบเนี้ยไอตัว อี เอ ซี เนี่ย มาขยายตัวได้ดีจัดการได้ดีสิ่งที่ลอยในอากาศ
ค่ะ
นั่นหมายความว่า มันเหมาะกับพอดีกับกับสิ่งที่เราประดิษฐ์ขึ้นมา
อืม
ทีนี้อ่าสมมุติว่าฟาร์มหลังหนึ่งยาวหนึ่งร้อยเมตร
ค่ะ
ไก่อายุสี่สิบวัน ค่าแอมโมเนียค่าแอมโมเนีย ถ้าเปิดพัดลมอยู่ที่แรงปกติประมาณ อ่า สองเมตรต่อวินาที อย่างเงี้ย
อืม
มันใช้ไม่ได้เลย มันต้องอย่างน้อยสามเมตรต่อวินาทีมันถึงจะเร่งเอาแก๊สออกให้หมด แล้วเอาออกซิเจนข้างหน้าเนี่ยจาก cooling pad เนี่ยเอาไปเลี้ยงเพื่อให้ไก่ได้ใช้ออกซิเจนเยอะ
ไม่ใช้จุลินทรีย์ไมโครเบสกับใช้เนี่ยแบบไหนที่ต้องเปิดพัดลมมากกว่ากัน
ไม่ใช้มากกว่าอยู่แล้วเจ้าของฟาร์มบอกว่าใช้
ค่ะ
ค่า
ค่าไฟ
ค่าไฟห้าแสน
ห้าแสน
อืม
ต่อรุ่น
ใช่
แล้วของพี่สมศักดิ์ใช้เท่าไหร่ เท่าไหร่คะน้องอุ๊
สามแสนแปด
อืม นั่นแหละกำไรแล้วเนี่ยแสนสองอ่ะ
เราไม่ได้ประหยัดพัดลมนะเราไม่ได้ประหยัดพัดลม
อ่า ค่ะ
แต่เราไม่จำเป็นต้องเปิดพัดลมเยอะมันต่างกันนะมันต่างกันนะคำว่าประหยัด
โอเค ค่ะ
กับความพอดี
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราประหยัดพัดลมนะแล้วแอมโมเนียมันขึ้นนะ
ก็จบเลย
ไก่มันจะเริ่มตาแดง
อืม
เออ
แล้วก็เริ่มตายข้างหลัง
อ่า
อากาศร้อนเมื่อไหร่ตายนอนอายุสามสิบห้าวันร่วงก็เก็บกันเหนื่อยอะไรประมาณนี้แหละ
ค่ะ
อือฮึ
แต่ของเราไม่มี
ค่ะนั่นก็คือสรุปอุปกรณ์ ดี ไอ วาย ของสเปรย์พ่นหมอกลิขสิทธิ์อยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ไม่ไม่ไม่ลิขสิทธิ์เราเรายินดีให้กับเพื่อนเกษตรกร
โอเค ใช้คำว่าผู้
อืม
เราเรายินดีเรายินดีใช่เรายินดี
ผลิตแล้วกันนะคะ ค่ะ
แล้วแล้ว
ผู้คิดค้นค่ะ
อ่าความ
แล้วเคยบอกว่ามันมีคนที่แบบว่าเอาไปผสมแล้วก็ใส่ถังแล้วก็ฉีดพ่นสเปรย์พ่นหมอกมันดีกว่าไอ้ตรงจุดนี้ยังไง
เอ่อไก่ถ้าเลยอายุสามสิบวันแล้วการที่เข้าไปเดินกวนไก่อ่ะมันทำให้โอกาสไก่เสียหายเยอะ
อืม
คือใช้เป้สะพายก็ได้แต่มันจะทำให้เพิ่มอัตราการสูญเสียเพิ่มขึ้นนิดนึง
อ่าได้ได้แต่ ใช่ใช่แต่ว่ามันใช้ได้เฉพาะช่วงตั้งแต่อายุ
โอเค
เอ่อก่อนลงไก่จนไปถึงเอ่อไก่ประมาณสักสามสิบสามวันอะไรสามสิบสี่วันได้
ค่ะ แต่ถ้าไก่ใหญ่แล้วมันไม่สะดวกแล้ว
เอ่อมันมันทำงานยาก
โอเค
แต่
เราเดินไม่ไหว
ใช่แล้วแต่ระบบสเปรย์พ่นหมอกอ่ะเอ่ออย่างที่ที่คุยมาจากเบื้องต้นว่าสมมติค่าแอมโมเนียมันอยู่ที่พัดลมอ่าหกสมมตินะ
อืม
ค่ะค่ะ
อยู่ที่หก มันไม่ได้อยู่อยู่ๆแล้วมันหกมาจากข้างหน้าจนจนจนหกทีเดียวแต่มันจะเริ่มว่าระยะยี่สิบเมตรอาจจะอยู่สักหนึ่ง
อืม
เมตรที่ยี่สิบถึงสี่สิบหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสอง
อืม
สองตัว
อ่าค่าแอมโมเนียจะบวกไปเรื่อยๆ
ค่ะ
พอไปถึงหน้าพัดลมจะถึงจะถึงหก แต่ถ้าเราใช้ระบบสเปรย์หมอกมันตัดตั้งแต่ยี่สิบเมตรแรก มันแทบจะเป็นศูนย์แล้ว
คือค่าแอมโมเนียจะเป็นศูนย์
ยี่สิบ ใช่ แทบจะเป็นศูนย์อ่าพอพอพอที่สองก็
ค่ะแทบจะเป็นศูนย์
แทบจะเป็นศูนย์นั่นหมายความว่าศูนย์กับศูนย์มันเหลือแค่หนึ่ง
อ่า
อ่าประมาณนี้เพราะงั้นค่าแอมโมเนียจากหกมันจะเหลือไม่เกินต้องไม่เกินนะไม่เกินสอง
ค่ะ
คือต้นทุนมันประมาณเท่าไหร่คะถ้าสมมติว่าหลังหนึ่ง
อ่า
มันมันต้องลงทุนเยอะไหม
อ่าเมื่อก่อนแพงมากก็คือเราต้องหาจากหลายที่มาแล้วมา ดี ไอ วาย ผสม
โอเคคือถ้าอยากได้ครบเลยที่นี่ก็มีเอาแบบเหมือนคร่าวๆได้ไหมสมมติว่าเลี้ยงหมื่นตัวแล้วกัน
ทั้ง อุปกรณ์ที่
เอาอย่างข้างหลังเนี่ยค่ะเนาะเอา
อ่า
อ่าอ่า
อย่างหลังข้างหลังนี่
ข้างหลังนี้ข้างหลังนี้ไก่สองหมื่น
อ่ะสองหมื่นก็ได้ค่ะ
อ่าสองหมื่นพื้นที่เท่าไหร่คะ
สองหมื่นเราใช้ รุ่นที่สอง
พื้นที่
อ๋อ
พื้นที่
มันเท่าไหร่
พื้นที่เหรอพื้นที่กว้าง
พื้นที่
ทั้งหมดสองหมื่นก็สองพันตารางเมตร
สองพันตารางเมตร
สองพันตารางเมตรโอเคใช่เพราะ
คิดว่าคิดว่าใช้ต้นทุนประมาณเท่าไหร่คะ
ตารางเมตร
ต้นทุนถ้าถ้าชัดถ้าทำเองนะเราไม่ต้องคิดอะไรมากนะประมาณสองหมื่นนิดๆ
ค่ะค่ะ
สองหมื่นนิดๆ
สองหมื่นกว่า
อืม
แล้วใช้ได้นานไหมคะ
ก็มีแต่หัวที่ต้องเปลี่ยนบ้างอยู่ที่น้ำถ้าเกิดน้ำดีก็จะได้นานหน่อยแต่ถ้าน้ำสกปรกก็
อืม
หัวมันตันบ่อยอะไรประมาณนี้แต่หัวหนึ่งเดี๋ยวนี้สิบกว่าบาทมันไม่เหมือนเมื่อก่อน
โอเคได้ แต่เป็นการลงทุนที่คุ้มเพราะมันใช้ได้ตลอดเลย
เออ
ได้นาน
มันดีกว่ามากมันดีกว่ามาก
ดีกว่ามาก